ถ้าคุณหลับตาแล้วได้ยินเสียงกีตาร์ก้องกังวาน เคล้าเมโลดี้แฝงอารมณ์และความลึก นั่นแหละ คือเสน่ห์ของดนตรีแบบชาโดว์ วันนี้เราจะพาไปรู้จักแนวดนตรีที่ทั้งคลาสสิก ลุ่มลึก และยังคงตราตรึงใจคนฟังมาหลายยุคหลายสมัย
ประวัติวงชาโดว์ เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ๆ เคลื่อนย้ายสะดวก แบ่งวิวัฒนาการออกเป็นสองสมัยได้แก่ วงชาโดว์แนวบลูส์ คันทรีโฟล์ก สอง วงชาโดว์แนวร็อก เป็นต้นฉบับให้แก่ร็อกรุ่นหลังถึงปัจจุบัน บรรพบุรุษร็อกนี้เรียกว่าคลาสสิกร็อก
เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงชาโดว์ หนึ่ง กีตาร์เมโลดี้ กีตาร์เมโลดี้หรือกีตาร์โซโล่มีหน้าที่หลักในการเล่นทำนองและโซโล่ของเพลง โดยมักจะใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การดันสาย การสไลด์ การตีสาย และการใช้เอฟเฟกต์เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและอารมณ์ให้กับบทเพลง กีตาร์ประเภทนี้มักเป็นกีตาร์ไฟฟ้า สอง กีตาร์คอร์ด กีตาร์คอร์ดมีหน้าที่หลักในการเล่นคอร์ดเพื่อสร้างโครงสร้างของเพลงและให้จังหวะที่มั่นคง กีตาร์คอร์ดช่วยเติมเต็มเสียงพื้นหลังและสร้างบรรยากาศให้กับเพลง สาม กีตาร์เบส กีตาร์เบสเป็นเครื่องดนตรีสายที่มีเสียงต่ำ ทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างจังหวะของกลองกับเสียงของเครื่องดนตรีอื่น สี่ กลองชุด กลองชุดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเคาะที่ประกอบด้วยกลองหลายใบและฉาบต่างๆ หน้าที่หลักของกลองชุดคือการควบคุมจังหวะและไดนามิกของเพลง รวมถึงสร้างจังหวะที่หลากหลายเพื่อเสริมอารมณ์ของเพลง กลองชุดเป็นหัวใจของการควบคุมจังหวะในดนตรี
วง The Outlaws ครับเป็นวงที่ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โดยผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมด สาม คนนะครับ โดยได้แก่ เฮนรี่ พอล เป็นนักร้องนำและมือกีตาร์ครับ และฮิวจี้ โทมัสสัน เป็นกีตาร์ลีดและนักร้อง มอนเตฮิโฮเป็นมือกลองครับ เพลงที่ดังๆก็อย่างเช่นเพลง Green Grass and High Tides There Goes Another Love Song แล้วก็ Ghost Riders in the Sky วง The Tornadoes เป็นวงที่ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับ โดยโปรดิวเซอร์เป็นคุณโจ มีคและสมาชิกร่วมก่อตั้งก็คือฮันส์ เบิร์ก เป็นนักร้องและมือเบส อลัน แคดดี้ เป็นมือกีตาร์ลีด เคลม แคททินี เป็นมือกลอง โรเจอร์ แลเวิร์น เป็นมือคีย์บอร์ด และจอร์จ เบลลามี เป็นกีตาร์ริทึมครับ เพลงที่ที่ดังๆก็อย่างเช่นเพลง Telstar และ Robot Jungle Fever ครับ วง Duane Eddy ครับ สมาชิกร่วมก่อตั้งก็ได้แก่ คุณ Duane Eddy เป็นมือกีตาร์ Lee Hazlewood เป็นโปรดิวเซอร์และแต่งเพลงให้วง เอ ไอ Casey เป็นกีตาร์ rhythm ครับ และก็วงนี้ยังก่อตั้งวง The Rebels เป็นวง backup ด้วยครับ เพลงที่ดังๆก็อย่างเช่นเพลง Rebel Rouser Peter Gunn Shazam Because They Are Young แล้วก็ Cannonball ครับ